อ้าวสวัสดีครับจากราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับอันนี้นะฮะเราก็จะมานะแนะนำแล้วก็รีวิวพอดีเราทำการตรวจเช็คอะไรเรียบร้อยหมดแล้วแมคโครเล็กนะครับขึ้นกระบะได้นะครับเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับนานๆเข้ามาทีนะครับตัวนี้เป็นโคมัสุ PC 03นะครับ เพจมันจะเขียน PC 03-1นะครับ น้ำหนักเขาจะเคลมไว้ที่613โลก็ตีว่า700ก็เทียบเท่ากับโกเบโก้ PC 007นะครับตัวนี้เกือบตันนะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ มาดูรายละเอียดนะครับตัวนี้นะฮะ เนี่ยสีเนี่ยมาจากญี่ปุ่นเลยดูแท็กนะครับแท็กยางยังสวยอยู่นะครับนี่ ตัวดงตัวเดินนะครับ คันนี้ได้มานะรถมันจอดอยู่ในฟาร์ม อันนี้เป็นถังไฮดรอลิกนะครับ เนี่ยฮะระดับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะครับ เป็นเครื่องยันมานะครับแต่โคมัสุซื้อมาก็ติดตาโคมัสุเรียบร้อย นะฮะกองเกิงแห้งๆนะครับ กองอากาศเปลี่ยนให้แล้วอะไรหาง่ายนะครับตัวนี้ ดูนะครับข้างล่าง สวยๆเลยนะครับล้างมาก็เป็นเนี้ยเราไม่ได้พ่นสีเก็บให้นะครับก็คือลูกค้าจะได้เห็นว่าตรงไหนมีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้ก็เป็นระดับน้ำมัน ดีเซลอยู่ตรงนี้ฮะนี่สวิตช์ยังสวิตช์เดิมเลยไหมฮะสวิตช์เดิมกุญแจเดิมเลยเนี่ยฮะชั่วโมงอยู่ที่ 2,885 ชั่วโมงนะครับ ปิด นะฮะแท็กสวยอยู่นะครับตั้งได้นะครับ นี่นะฮะ PC 03นะฮะ615 โลนะครับน้ำหนัก แล้วก็มาตรฐานนะครับ control ของโคมัสุ แล้วก็ตรงนี้ซีลตรงนี้เราเปลี่ยนให้แล้วนะครับซีลสวิงไอสวิงบูมนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับรื้อยากแล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนให้แล้ว แล้วก็ซีล กระบอกผานดันเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ปุงกีก็เป็นปุงกีมาแบบนี้นะครับของญี่ปุ่น สลักอะไรพวกนี้เราก็ทำการแก้ไขให้แน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยน ไฟใช้ได้ นี่ครับเพจ PC 03-1เพจเดิมนะครับไม่ได้ทำใหม่ไม่ได้ตอกใหม่นะครับสัญลักษณ์โคมัสุอยู่ครบ ดูนะครับเดี๋ยวเราจะลองรีวิวให้ดูนะครับ เป็นเครื่องสูบเดียวนะครับตัวนี้ เนี่ยเอวสวิงใช้ได้ครับเนี่ยนะเนี่ย ลองกดดูนะครับ ไอ้ขุดไม่ค่อยเก่งนะครับลองดูนะรีวิวคร่าวๆนะครับ ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันนานๆขับที ดูนะครับตัก มันก็เข้าอยู่นะฐานแบบนี้ผู้กี่แบบนี้ ยากอยู่ยากอยู่ต้องคนเคยเล่นนะครับเนี่ย เนี่ยครับ นะ ต้องไปเล่นเองนะครับรถพวกนี้ นะครับประมาณนี้ อ้าว ท่านใดหาแมคโครเล็กนะครับ ไปใช้งานตามสวนตามอะไรนะครับตัวเนี้ยมันรีวิวเรารีวิวแค่เบื้องต้นนะครับ บางคนอาจจะใช้เก่งกว่าผมนะครับ ยังไงลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับที่ 0922565474 นะครับร้านอยู่ที่อำเภอเมืองราชบุรีนะครับอันเนี้ยมันหิ้วแฮะมีหูหิ้วไว้เลย ส่วนอื่นๆ แล้วก็ลูกค้าเอาไปใช้ก็เจอปัญหาก็อาจจะตรวจเช็ค แล้วก็เวลาเสียนะครับ มันใส่กระบะได้ครับเอาไปซ่อมที่ไหนก็ได้นะครับแล้วมันเป็นโคเมสุอะไรก็หาง่ายนะครับโอเคขอบคุณครับ